ผมคุยกับพี่เขาอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ แต่ทั้งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับก็ลุ้นกันอยู่นานมากสำหรับคู่ของคุณแอฟทักษอรกับคุณนนกุล และคุณแอฟทักษอรกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ล่าสุดก็ทำเอากรี๊ดกันลั่นเลยทีเดียว เมื่อหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลออกมาเปิดใจ ยอมรับตรงๆแมนๆผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับ จากที่หลายๆคนก่อนหน้านั้นจิ้นคุณแอฟทักษอรกับคุณพิธาอยู่ ถึงกับต้องวางไม้พายกันทีเดียวเลยละจ้า โดยสัมภาษณ์ล่าสุด นนกุลยอมรับ ผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับ เมื่อถามว่าถึงขั้นไหน นนกุลตอบว่าหลังจากซีรีส์จบ มีการคุยกันตามประสาพี่น้องมาเรื่อยๆ พอได้คุยกับพี่เขา ยิ่งรู้สึกว่าชอบพี่เขามากขึ้น ความสัมพันธ์ชัดขึ้น ก็ก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟได้ไม่นาน นนกุลยอมรับว่าเป็นคนเริ่มต้นจีบพี่แอฟก่อน เมื่อถามว่าหวั่นไหม นนกุลตอบว่ามีหวั่นๆบ้าง แต่เราก็พยายามในแบบของเรา เราก็กลัวแห้วบ้าง แต่เราให้ความจริงใจเต็มร้อย เมื่อถามว่าชอบคุณแอฟตรงไหน นนกุลตอบว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆ พี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคนจริงๆ และเราเห็นสิ่งนี้ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่ มีครั้งหนึ่งที่เราป่วย พี่แอฟส่งของมาเยี่ยม เรารู้สึกประทับใจ ก็ค่อยๆคุยเรื่อยๆ ไม่ได้บอกตรงๆ มีชวนพี่เขาไปทานข้าว ชวนไปดูหนัง ส่วนน้องปีใหม่ก็น่ารัก เข้าได้กับทุกคน และความสัมพันธ์เริ่มจะชัดเจน และตอบรับกันทั้งสองคน ก่อนช่วงงานคุณพ่อพี่แอฟได้ไม่นาน เรื่องสัมภาษณ์คุยกับพี่แอฟแล้วก่อนมาพูด ส่วนเรื่องรักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว ผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่ เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยอยู่ แต่ยังไม่ใช่แฟน วันไหนจะเลือกใช้คำว่าแฟน คงเป็นระยะแฟนไปถึงภรรยา เมื่อถามว่าวางแผนไกลขนาดนั้นเลยไหม นนกุลบอกว่าแน่นอน เพราะโตกันทั้งคู่แล้ว และมันคงไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ